ครับนี่คือเลื่อยรุ่นใหม่ครับนะฮะเป็นเลื่อยแบบมือถือครับจากแบรนด์ OSUKA ครับนะฮะมาพร้อมกับรหัสครับ โอ ซี เอ็ม ซี สี่สามสอง ดี หนึ่ง ครับนะฮะต้องบอกว่าตัวนี้เป็นการออกแบบใหม่ล่าสุดนะฮะจากแบรนด์ OSUKA นะฮะไม่ว่าจะเป็นดีไซน์นะครับที่สวยมากนะฮะแล้วก็มีระบบความปลอดภัยที่มากขึ้นครับนะสำหรับรุ่นนี้นะฮะต้องบอกว่าเขาให้บาโซ่มาขนาด หก นิ้วครับนะฮะพร้อมกาดบังใบครับมอเตอร์ตัวนี้เป็นมอเตอร์แบบทองแดงแท้นะฮะ สองพันแปดร้อยห้าสิบ รอบครับนะฮะตัวนี้มีตั้งโซ่ครับรุ่นใหม่แล้วนะฮะสามารถคลายล็อกแล้วขันได้เลยนะฮะไม่ต้องใช้ประแจขันแล้วมีระบบ safety ครับนะสองชั้นเช่นเคยครับดีไซน์สวยมากครับด้ามจับกระชับมือเลยนะฮะตัวนี้ต้องบอกว่าเขาให้แบตเตอรี่ สอง แอมป์มา หนึ่ง ก้อนครับนะฮะพร้อมชุดชาร์จอุปกรณ์ครบเซตเป็นรุ่นประหยัดเป็นรุ่นที่ต้องบอกว่าเหมาะสำหรับงานบ้านมากๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นงานบ้านงานสวนที่ขนาดไม่ใหญ่ผมบอกเลยว่าตัวนี้ตอบโจทย์การใช้งานพกพาง่ายพกพาสะดวกครับเดี๋ยววันนี้เรามารีวิวให้ดูครับนะนี่ฮะนะครับนี่ฮะตัดง่ายๆครับแบบนี้เลยฮะนะฮะตัดง่ายๆแบบนี้เลยนะครับนี่นะครับง่ายมากนะสำหรับใครที่เป็นมือใหม่นะฮะอยากใช้เลื่อยดีๆทนๆนะฮะจากแบรนด์ OSUKA นะครับบอกเลยว่าตัวนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะไม่ว่าจะกิ่งเล็กกิ่งหนากิ่งใหญ่นะครับลูกค้านะตัวนี้ก็ยังตอบโจทย์การใช้งานที่หลากหลายเช่นเคยนะฮะนะครับนี่ฮะดูนะฮะนี่ดูเลยครับง่ายๆนะฮะไม่ได้ยากเลยเลยนะครับคุณผู้หญิงก็ทำเองได้นะนะครับใครที่กำลังตามหาเลื่อยที่ใช้มือถือนะครับตัดความหนาไม่เกิน หก นิ้วเนี่ยนะฮะตัวนี้ถือว่าสบายๆแล้วก็ตอบโจทย์เลยนะฮะนี่ฮะตัดได้เร็วตัดได้แรงตัดได้ไวจบงานได้ไวแน่นอนนะครับนี่ฮะนะครับสำหรับใครที่สนใจและอยากได้ครับนะฮะผมบอกเลยว่าวันนี้โปรโมชั่นนาทีทองครับนะฮะจากราคาปกติอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท วันนี้เหลือเพียง หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาท ให้อุปกรณ์ครบเซตพร้อมจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางถึงหน้าบ้านและสินค้าจากแบรนด์ OSUKA ครับรับประกันจากทางบริษัท OSUKA ไทยแลนด์นะฮะหกเดือนเต็มนะครับต้องบอกเลยว่ารับประกันทั้งตัวเครื่องและแบตเตอรี่ครับนะต้องบอกว่าวันนี้ใครที่อยากได้รีบแคปและทักแชทหาแอดมินนะฮะหรือโทรมาที่เบอร์ด้านล่างได้เลยสั่งซื้อด่วนๆนะครับเพราะล็อตนี้มีจำนวนจำกัดครับ